สวัสดีครับนี่กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับจ่าเข้มรถซิ่งนะครับผมแห่งรถมือสอง SCC Motor ปราจีนบุรีนะครับวันนี้อยู่ในวัดนะครับบรรยากาศอึมฟ้าอึมขนนะครับไม่รู้ว่าจะฝนจะตกหรือว่าแดดจะร้อนนะครับด้านหลังก็เขาก็พัฒนาบาทวัดนะฮะเราก็มารีวิวรถนะครับวันนี้มากับนี่เลย Nissan March นะฮะ 1.2 3 สูบนะครับอีโก้คาร์เกียร์ออโต้ปี 2013 นะครับกับราคา 209,000 บาทนะครับผมนะ 209,000 บาทนะคันนี้ ผ่อนแค่ 3,500 นะครับนะผ่อนแค่ 3,500 เปิดโปรโมชั่นนะครับจ่ายค่างวดให้นะครับผมนะเต็มจำนวนนะครับ4งวดโอ้โหนะครับนะลูกค้าไม่ต้องผ่อนเลยนะครับเดี๋ยวจ่าเข้มช่วยค่างวดให้เลยนะครับเต็มจำนวนนะครับ4งวดนะครับผมนะแถมน้ำมันอีก3ถังโอ้โห เอาไหมฮะเอาไหมนะฮะช่วยค่างวดให้4งวดนะครับผมเติมน้ำมันอีก3ถังนะครับก่อนออกให้ถังหนึ่งนะครับนะก่อนออกให้ถังหนึ่งนะครับผมนะวันละรถให้อีก3ถังโอ้โห นะฮะใครอยากได้แบบนี้มาเลยครับผมนะช่วงนี้วิกฤตโควิดนะครับเงินทองหายากมาหาจ่าเลยนะมาดูรถกันนะครับวันนี้นะครับกับ 1.2 ออโต้นะฮะคันนี้เครื่อง 1,200 นะครับลงแม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อยนะครับเบ็ดเสร็จเลยนะครับขอบ 15 ยางใหม่ๆนะครับนะได้เกียร์ออโต้รถสีขาวนะครับนะเกียร์ออโต้รถสีขาวนะครับไมล์แสนกิโลนะครับแอร์แบ็ก2ลูกแอร์ธรรมดานะวิทยุธรรมดาเบาะเดิมเบาะใหม่นะครับนะคันนี้เบาะเจ้าของเปลี่ยนมานะครับผมเดี๋ยวหาเบาะเดิมให้นะครับ ไหนนะปั๊บนี่นะฮะนะครับตะเข็บประตูนะครับเดิมกริปทุกอย่างทุกอนูนะครับทุกอนูเลยนะครับผมมาดูนะฮะฝั่งข้างหลังฝั่งข้างหน้านะครับ เป๊ะๆเดิมๆนะครับตะเข็บประตูนี่นะฮะ เดิมนะครับรถไม่มีประวัติเฉียวชนนะครับไม่มีประวัติพลิกคว่ำแน่นอนนะครับนะตะเข็บประตูเดิมๆนะครับ หยิกเข้าทุกอันนะฮะ ด้านหลังมาดูด้านหลังมาแบบเร็วๆเลยไม่ต้องเอาเยอะนะครับ จบคลิปจบไวนะครับนี่นะฮะน็อตเดิมเดิมทุกจุดเดิมเดิมโอ้เดิมนะฮะ กับโปรวันนี้แรงๆนะครับช่วยค่างวดนะครับ4งวดเต็มจำนวน นะครับเต็มจำนวนเลยนะครับผม นะฮะไม่ต้อง กังวลเลยว่ามีตังค์ไม่มีตังค์นะครับมีเวลาหาเงินอีก 4-5 เดือนนะครับพอที่กันยานะครับ นะกับ Nissan March 1.2 นะฮะ ตะเข็บประตูเดิมๆสีรถสวยๆแล้วขัดสีคันนี้ก็สวยแล้วนะครับนะแม็กใหม่ยางใหม่ก็เลือกลายได้นะครับ RP1 นะครับผมนะ CE28 RE30 นะครับแม็กเวลนะครับ CE28 นะครับ45ลายเลือกได้เลยนะครับเอาแม็กลายไหนนะครับตะเข็บประตูนะครับนี่นะน็อต ทุกจุดมองเดิมที่เดิมไม่ขยับสักอันสักจุดนะฮะนี่นะครับ โอ้โหนะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงคันนี้นะครับ เครื่อง 1,200 นะเล็กๆนะครับได้เกียร์ออโต้ ไปขับไปขี่ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ นะสบายสบาย ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โห ร้อนพาวร้อนพาวเลยคันนี้นะครับ โอ้โห นะฮะคันนี้นะครับหน้าเดิมนะครับสติกเกอร์อยู่ครบเครื่อง3สูบเดินปกติอย่างนี้นะครับสติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่นะครับนะเม็ดอาร์คตรงนี้อยู่ครบนะฮะสติกเกอร์อยู่นะฮะนี่นะครับเพจของ Nissan March ยังอยู่ให้นะครับ ครบเลยนะครับ นะฮะโอเคนะครับกับคันนี้ราคา 209,000 บาทโปรโมชั่นเดือน 4 เราชนะโปรสงกรานต์นะครับมาเลยคันนี้นะครับผมจ่าเข้มซับค่างวดให้เลยนะครับ4งวดไม่ต้องผ่อนนะครับไปผ่อนที่กันยายนนะครับโอ้โหนะฮะเราช่วยผ่อนไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมนะกับ ADC Motor ปราจีนบุรีนะครับออกรถคันนี้ 24,000 นะครับขอ 20,000 กับ 4,000 บาทนะครับผมนะเอาไปเลยนะครับผมนะค่าจัดให้ฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบฟรีประกันฟรีน้ำมันในถังฟรีฟรีทุกอย่างนะครับผมนะไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับผมส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับผมนะเซ็นไฟแนนซ์ฮอดหน้าบ้านเลยไม่ต้องมานะครับผมนะอยู่จังหวัดไหนออกรถกับจ่าเข้มได้นะครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นนะครับถึงบ้านเลยนะครับก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้เติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนออกนะครับผมนะแล้วรับน้ำมันอีก3ถังโอ้โห นะฮะใครแถมน้ำมัน3ถังมีไหม <laughs> นะอยากไล่มาเอานะครับโอนจองแค่ 1,000 บาทนะคันนี้ออกรถ 24,000 นะครับออกรถ 24,000 บาทนะครับผมผ่อน 3,500 ไม่ต้องผ่อนจ่าเข้มจัดการเลย4งวดนะครับจัดการเลย4งวดเอาไปเลยไม่ต้องผ่อนนะครับนะซับเข้ามาอีก4งวดนะครับนะใครไม่แจกจ่าเข้มแจกนะจ่าเข้มช่วยนะครับโควิดนะเราต้อง ช่วยกันนะครับผมนะเอาไปครึ่งหนึ่งคนละครึ่งเราชนะเอาให้หมดเลยนะครับใครได้ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรศัพท์นะครับ0800913787นะครับเบอร์จ่าเข้มเองนะครับบันทึกชื่อเข้าเครื่องนะครับจากขึ้นไลน์จ่าเข้มนะครับขอเลขบัญชีโอนจอง 1,000 บาทนะครับเพื่อรับโปรโมชั่นนี้ไปเลยนะครับโปรโมชั่นนะมีจนถึงนะครับวันที่31มีนาคมนะครับนี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับนะโอเควันนี้ไปแล้วฮะจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ